สวัสดีครับ
วันนี้นะครับ สวัสดีครับ เราอยู่ที่บ้านปลาคาร์ฟเชียงใหม่นะครับเขาบอกว่าที่นี่ปลาคาร์ฟเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นคาเฟ่ด้วย คาเฟ่ปลาคาร์ฟนะ เดี๋ยวเราลองไปดูนะว่าข้างในมีอะไรกันบ้างนะครับ อ่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะ ตรงนู้นจะสั่งอาหารก็สั่งเข้ามาก่อนเลยนะ นี่ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นร้านกาแฟกับขนมนะครับ อ่าส่วนกาแฟขนมเครื่องดื่มนะครับ นี่มีขนมน่ากินเยอะเลยนะครับ ว้าว ราคาไม่แพงด้วย แล้วก็นี่เครื่องดื่มก็ราคาประมาณนี้นะครับ ไอศครีมก็มีนะครับ อ่าน้องภูมิเลือกอาหารปลานะครับ เมื่อกี้เขาบอกว่าถ้าซื้อสิบนี่แถมหนึ่งเลยนะ
เอาอันแถม
<laughs> เอาโอเค เดี๋ยวเราลองไปให้อาหารปลากันดีกว่านะครับ โอ้โห นี่ตอนนี้เราเห็นปลาคาร์ฟแล้วนะครับ เต็มหมดเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะให้ไปให้ใกล้ๆตรงนู้นนะครับ จับมือกับแม่ไว้นะ นี่ ตรงนี้นะครับ ถ้าเด็กๆมาต้องมีผู้ปกครองดูแลนะครับ เป็นสระน้ำ อู้ มาใกล้ๆเราเลย โอ้โห
โดนดีดแน่เลย
มาใกล้ๆเราเลยน้องภูมิ
เขามาตรงนี้เลย
โอ้ my god โอเค น้องภูมิลองให้ดูนะครับ โอ้โห โอ้โห ใกล้ชิดมาก ใกล้ชิดมากนะฮะ อ่ะ ตรงนี้ก็ได้อ่ะ ตรงนี้ น้องภูมิระวังตกน้ำนะครับ นี่ โอ้โห ปลาคาร์ฟเยอะมาก เอาไปให้ อ่า โอ้โห แบบใกล้ชิดเลยครับ โอ้โห เยอะมาก นี่นะครับ โอ้โห นู่น โอ้โห ตรงนู้นน้องเขาก็ให้นะครับ ปลาเยอะจริงๆ โอ้โห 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 คือแน่นมากอ่ะ นี่ เออ ให้ตัวไกลๆได้บ้าง จริงๆมีปลาตัวสีดำด้วยนะ ปลาแบบปกติอ่ะ โอ้โห เยอะจริงครับ
ไปแล้ว
เออ แต่เวลามันมาแน่นๆกันแบบนี้มัน มันเยอะมากเลยนะ เอาลองเราไปให้ข้างบนกันบ้าง อ่า โอเคครับ ตอนนี้นะครับ น้องภูมิลองมาให้ข้างบนกันบ้าง ตรงนี้ใกล้ๆโต๊ะที่เรานั่งเลยนะครับ ลองดูครับ
โอ้
โอ้นี่ ตรงนี้เราจะเห็นปลามา นี่ครับ ปลาตัวสีดำก็มานะครับ โอ้โห นี่มาเป็นแถวเลยนะครับ โอ้โห ตรงนี้ ตรงนี้ดูแบบไม่แออัดเนาะ
ตรงนั้นสวย
โอ้โห ตรงนู้นนู่น
มันแบบมันว่ายรอบ
เออ ว่ายรอบมาเลย
เป็นแถวเลยอ่ะ
มาทางนี้เป็นแถวเลย เหมือนพากันมาใช่ไหม
ใช่
เหมือนรู้กันว่ามีอาหารตรงนี้แล้วก็มาเลยนะครับ